ครับมีเทคนิคการตั้งค่า เพื่อนำกล้อง IP Hikvision นะครับไปบันทึกใน NVR Dahua นะครับ เรื่องภาพเนี่ยเราก็ใช้เป็นโปรโตคอล นะครับNetwork Advanced Settings นะครับไปที่ Integration Protocol เรา Enable ONVIF แล้วก็สร้าง User ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเพื่อให้Dahua ได้ล็อกอินใช้งานนะครับเพื่อในการ add กล้องส่วนเมนูเสียงนะครับก็มาที่ Video and Audio นะครับ ไปที่หมวด Audio นะครับ Audio Encoding เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่6 choice นะครับในหน้ากล้อง Hikvision นะครับ choice ที่ไม่สามารถใช้ได้กับDahua ที่เป็น NVR คือจะเป็น choice Encoding G7 ถ้าเป็นโปรโตคอลนี้นะครับจะไม่ผ่านนะครับ G7 G221 จะใช้ไม่ได้แล้วกับ MP2 L2 จะใช้งานไม่ได้นะครับ2โปรโตคอลนี้แนะนำว่าให้ใช้เป็นนี่ก็ได้ครับ ALAW นะครับ ให้ใช้โปรโตคอลนี้ ถึงจะมีเสียงมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีเสียงจากกล้องเนี่ยมันดังไปเข้าที่ไมค์ของ เครื่องคอมหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้คือเสียงมาแล้วก็คือ ยกเว้น G7 2 1 2 2 1 กับ MP2 L2 นะครับที่ไม่ต้องใช้นะครับ ก็คือแก้เรื่องเสียงนะครับให้ตั้งตรงนี้นะครับ Video Type เป็น Video and Audio นะครับตรงนี้ ก็จะสามารถนำภาพกล้อง IP จาก Hikvision มาใส่ที่ NVR Dahua ได้นะครับลองดูที่ภาพ Live View ของกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับมุมเดียวกัน ผมเปิดเสียงให้ดูให้ฟัง โอเคครับผมนี้มีเท่านี้นะครับ